สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้ามอสเซียนปลานะครับวันนี้พาทุกคนมาตกปลาชะโดนะ ด้วยรอก Spider Bison สายประหยัดตัวนี้จบน้ำหนักเบรก8กิโลสายน้ำมอส PE 3แล้วก็คันเป็น Bison EX ตัวนี้เป็นตัวใหม่เป็น Bison S2 EX นะตัวเนี้ย ก็ปรับปรุงมาจากตัวเดิมถือว่าแข็งแรงทนทานนะรอกก็น้ำหนัก8กิโลน้ำหนักเบรก8กิโลนะสายน้ำมอส PE 3เหมาะกับงานชะโด นะครับเดี๋ยวไปตามดูกันหมายเป็นธรรมชาติแบบนี้เลย <laughs> ลกๆอาจจะลกหน่อยแต่ น้ามอสเนี่ย ตกแบบนี้แหละมันถึงจะเถื่อนนะเพราะว่าสาย PE 3ของเราเอาไว้งัดชะโดโดยเฉพาะโอเคเดี๋ยวมาตามดู เหยื่อนะครับ ใช้สลิงแบบนี้นะครับเหยื่อปลอมลงไม่ถึงแน่นอนป่ารกๆสลิงแล้วก็หมู เนื้อหมู ของเราเป็นแบบนี้หมูติดมันนะเอาแบบมีมันด้วยมันถึงจะกัดแล้วก็ ใช้ได้นานพูดง่ายๆว่าแบบนี้ก็มีข้าวปลาไหลซิ่งกบซิ่งเราหมูซิ่งหมูจ้ำเดี๋ยวมาดูกันว่าเอาไม่เอาไป กดเลย อ๋อนั่งใจเย็นโอ้ มันไปอะไรทางนั้น ตีอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง มันจะได้ตัวหรือแบบเนี้ย เดี๋ยว แต่งกาดของกาดเบ็ดก็ไม่ดีเว้ย กาดเบ็ดใช้ไม่ได้นะเนี่ย โอ้จิบด้วยเธอ ฝุ่นจิบอยู่ป่าโล่ง ตัวเบลเลอร์เลยตรงรุ่นตึม มีตึมจนได้อะ ถ้าตีเข้าเนี่ย เดี๋ยวมันก็แอบมาดัก อุ้ย กัดไม่โดน แอบใกล้จัง แอบใกล้แล้วทำไมมันกัดไม่โดนวะ เรื่องความแม่นนี่มันไม่ได้เลยนะเนี่ย เต็ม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  เต็ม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  เต็มเต็ม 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 ใหญ่ไหม เอามากล้องหน่อยต้องลงเอา นี่ ใบสัน ถ่ายลายนี้นะ ต้องลงเอา มันจิบนะทุกคน
อืม อือหือมันขึ้นไงอ่ะ
เดี๋ยวเอาขึ้นได้
สาย PE 3นะคะ
อยู่วะ คันไบสัน มา
เธอระวังนะ
ทะลุอ่ะ
ทะลุปากเลยเหรอ เธอระวังระวัง ระวังแรงมันเยอะนะ ไซส์ไหนน่ะ
ไซส์ใหญ่ 4เลย
โอ้โห ใส่หน้า
ไม่มี gripper นะ
ไม่ได้เอามา ระวังนะระวัง
นี่ ปลาไซส์4 3 4ได้3กว่า4ได้อยู่ สูสีอ่ะ3 โล 8เอา นะไซส์สวยอยู่
ไม่ได้เอาตาชั่งมาเนาะ
แล้วก็ คัน ไบสัน สไปเดอร์แล้วก็ตัวนี้เป็นไบสัน EX ตัวใหม่คัน ตัวใหม่เลยนะ ก็ถือว่าสายน้ำมอส PE 3เนี่ยจับคู่กับตัวนี้งานชะโดก็คือว่าสบายใจนะครับผม โอเค
เทียบขายหนูหน่อยดิ
กดเลย เทียบขา
เดี๋ยวเขาจะว่ากล้องใหญ่อีก
นี่
นี่นะ
โอเค 3-4 โลได้อยู่ โอเค ไป อยู่แถวนี้แหละวันว่า มันไล่มาจากนู่นนะ วุดวัดวุดวัดมา เนี่ยแอบอยู่นี่เลยเธอ มวยซุ่ม หายไปแล้ว อือหือ ไปไปไป ไปโอ้ โหป่าระเบิดเว้ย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  มานี่มานี่อย่าเถียงพี่อย่าเอ้ยโอ้โห หลุด โอ้โหหนักแน่นทุกดอก อย่าบอก เฮ้ย เอาไหมเอาไหมทุกคน ไปแล้วทุกคนไม่ได้ถ่ายด้วยประเด็น ผมไม่ได้ถ่ายด้วยนะไม่ได้ถ่ายด้วยนะมานี่มานี่ มานี่ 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 ตอนกัดไม่ได้ถ่าย ตอนถ่ายไม่ได้กัด ไบสัน EX ปลาคนละตัวป่ะ เอาวัด นะครับสายน้ำมอส PE 3นะ รับจบเลย ตอนกัดไม่ได้ถ่ายทุกคน
อืมดุนะเนี่ย ใช่ตัวที่กินหลายรอบไหม
ไม่คนละตัวตัวนั้นสีฟ้า เอาดูยก
อื้อหือ ลากขึ้นมาเลยนะทุกคน โอ้ยไซส์ก็ไล่ๆเลี่ยๆกับตัวนี้นั่นแหละ ลากเลยอะ
นี่ ฝากไว้ด้วยนะ สายน้ำมอส PE 3
อื้อหือระวังระวังระวัง
ปลามีหลายตัวดิ
ระวังเสือ
แล้วมึงโดดมาอย่างนั้น ฮะ
ลืมบอก ไม่เห็นมันงัดได้ไว้ซื้อตอนต่างมัน
ขอจีน4 โล
นั่นน่ะ
แค่ชิบหาย
เรียบร้อยหนึ่ง
อยู่จันอยู่
ใส่บอกแก
โอ้ โอ้ เอ้ย
ตรงนี้เลย ไอ้ลูกคันโหด เว้ยน้ำมันคันโหดเนาะ
สมบัติขนโหด โอ้ ขึ้นปุ๊บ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 
ใส่โหดแบบน้ำมัน
โอ้เอาโอเค
โหดนะขายนี่เรียบอย่างเดียว
โอ้มันก็กัดโหดโพตัวน่ะ
ไอ้ลูกคันโหด ดำน้ำเลย
ครับ สำหรับหมูจ้ำนะครับกินไม่กินไม่รู้แต่ว่าตีลากมาในตูมตามตูมตามนะครับผมได้ไป2นะครับเข้าไป 2-3 ตัวได้2ตัว ตัวนี้ประมาณ2โล8 3โลตัวนี้ประมาณเกือบ4โลได้นะตัวนี้ แม่ไม่ใช่แม่คอกนะเป็นปลาป่าทั้งหมดนะเราตีในป่านะครับเดี๋ยวฝากผลงานไว้ด้วยนะสายน้ำมอส PE 3งานชะโดแล้วก็ไบสัน สไปเดอร์ นะครับแล้วก็คัน ไบสัน EX นะครับตัวนี้ใช้งานชะโดได้นะครับผมไม่มีปัญหาน้ำหนักเบรก8 กิโลโอ้โหงัดมัน